สำหรับคนที่ชอบปลูกต้นไม้นะครับ เราก็มาดูกันเนาะว่าต้นไม้เนี่ยนะสำหรับวันเกิดของเราเนี่ยนะครับแหมที่ว่ามันเสริมมงคลเสริมโชคลาภเนี่ยนะครับ จะเอามาปลูกแล้วเนี่ยมันร่ำมันรวยเนี่ยนะครับ มันคือต้นอะไรบ้างนะ ที่มันเหมาะสำหรับประจำวันของเราเนี่ยนะครับอ้าวมาฟังกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับนะ เรามาดูกันตำรานะเขาบอกว่าปลูกต้นไม้เสริมโชคลาภนี่มีอะไรบ้างนะครับ ง่ายๆเลยตำราสั้นๆเขาบอกว่าให้ปลูกดอกไม้นะครับ ดอกอะไรก็สุดแล้วแต่ที่เราชอบนะเออดีทั้งนั้นนะครับนะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะก็เน้นที่ว่าเราชอบอะไรสีสันสวยงามหรือว่าชอบอะไรที่ว่าปลูกแล้วเลี้ยงง่ายนะเออเติบโตไวสุดแล้วแต่นะครับเขาบอกว่าดีทั้งนั้นนะยังไงก็ลองไปหาไปปลูกดูนะครับนะเป็นเล็กๆก็ได้กระถางเล็กๆนะครับหรือว่านะปลูกเอาแบบแขวนเอาไว้นะครับสำหรับใครที่อยู่คอนโดคอนโดก็เอาไว้พอให้ได้รับโชครับลาภว่ากันอย่างนั้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิปครับผม